แล้วก็ดอกข่านี้นะ เราจะไม่ใช้ในการจัดจานอาหารนะคะ วัตถุประสงค์ของดอกข่าเราจะใช้สำหรับจัดแจกัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะทำดอกไม้สำหรับจัดแจกันนะ เราจะไม่เอาไปจัดจานนะ วัตถุประสงค์ของดอกข่านะ เราเราเหมือนกับเราเราเราดินสอสมัยโบราณ สมัยนี้ก็ใช้อะไรเรา
กบเรา
เออกบเรา เนี่ยได้ประมาณนี้พอ นี่นะพอละ อ่ะ คราวนี้ดูต่อ ใครจะอัดก็อัดเดี๋ยวส่งไปในไลน์เพื่อนด้วย แล้วก็ตรงนี้ลบเหลี่ยมหนึ่งครั้ง ลบเหลี่ยมนิดนึง พอลบเหลี่ยมเสร็จเราก็ขึ้นกลีบ คราวนี้เวลาที่เราจะขึ้นกลีบเริ่มนะคะ แล้วก็เราคว้านทิ้งไป อ่านะคะ แล้วก็กลีบที่สอง วางให้ตรงกัน แล้วก็คว้านทิ้งไป กลีบที่สาม อ่าแล้วก็คว้านทิ้ง ถามว่ากี่กลีบได้ตรงนี้กี่กลีบก็ได้นะ แต่ว่าไม่น้อยกว่าห้ากลีบ ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยดอกคาเวลาที่เขาทำตรงนี้ประมาณห้ากลีบ อ่าแล้วเราก็ดูว่าช่วงที่เหลือเนี่ยได้สักประมาณกี่กลีบ อ๋อนี่คุณครูกะไว้ได้สักประมาณสองกลีบ เวลาที่เราทำมันไม่ต้องลึกมาก กลีบสุดท้าย อพอเราทำกลีบสุดท้ายเสร็จเราดูว่าความยาวมันจะเท่ากันไหม ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งได้นะ แต่งซะก่อน ก่อนจะขึ้นกลีบต่อชั้นต่อไป เนี่ย เอาให้ความยาวมันเท่าเท่ากัน ถ้าเกิดว่าเตี้ยวเบี้ยวเตี้ยวเอียงอยู่เนี่ยเราตกแต่งได้ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ต่อไปเราขึ้นกลีบชั้นที่สอง พอเราจะขึ้นกลีบชั้นที่สองปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องลบเหลี่ยมก่อนนะคะ เอาทีนี้ดูก่อนจะขึ้นชั้นที่สอง ต้องลบเหลี่ยมให้หมด ลบเหลี่ยมให้รอบเลย ใครไม่ลบเหลี่ยมนะ ตรงเนี้ยเวลาที่เราทำเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบหยดน้ำ มันจะเป็นแบบกางหมู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดของใครไม่ลบเหลี่ยมนะ คุณครูบอกแล้วนะ ว่ามันจะกลายเป็นกางหมูนะ เนี่ย ลบเหลี่ยมเห็นไหม มันจะไม่มีเหลี่ยม มันจะมน หลังจากนั้นเราขึ้นชั้นที่สอง เวลาที่เราจะขึ้นชั้นที่สอง เราดู เนี่ย เวลาเราจะขึ้นชั้นที่สอง เราจะไม่มาต่อที่ปลายแบบนี้แล้วลากนะคะไม่มาต่อนะ คุณครูบอกแล้วนะ ให้เราเว้นขึ้นไปนิดนึง เห็นไหม อ่า เว้นขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ลากลงมาเหมือนเดิม เหมือนที่เราลากเมื่อกี้ เนี่ย เว้นนิดนึง แล้วก็ลากลงมา แล้วเราก็เกลาทิ้งเหมือนเดิม อ่า ต่อไป กลีบต่อไปเหมือนกัน ไม่ทำที่ปลายสุดเห็นไหม เราขึ้นไปนิดนึง แล้วเราก็ลากลงมา อืม ทีนี้ต่อไปก็เหมือนกัน กลีบนี้รู้สึกว่า ยาว อันไหนยาวก็กรีดออกตัดให้มันสั้นๆ